นี่นะครับคือเกมปิงปองเราแต่ว่าจะเป็นแบบเกมเล็กๆทำให้แบบเราได้รู้จักกันมากขึ้นในแบบสมัยเรียน เราเริ่มจากใครก่อนดีครับ
เรนเจอร์
ไว้
มา ตัวเต็ง นี่ เบ้ไปทางซ้าย
ไม่เข้าอีกแล้ว
นี่นะ
มาเลย
อยากให้การอ่าน
ศิลปินหรือไอดอลในดวงใจคือใครครับ
กันอรรถพันธ์
มึงดูตั้งแต่ตอนเด็กเลย
ชอบตั้งแต่เป็นโกมินกุมาร
7 โมงนี่ถ้าเปิดมานี่คือโกมินโดเรมอนเลือกโกมิน
โอเค อันนี้ตอบจริงปะเนี่ย
เอ้าก็บอกอยู่โกมินกับโดเรมอนนี่ไปโกมินนะ
คุณชอบอะไรในโกมินที่สุด
เรื่องเป็นไงก่อนถามมันก่อน
อ่ะตักจักงงๆอะไรอีกผมชอบเวลาแบบการเดินมามันถือเนี่ย
ถืออะไร
ถืออะไรก็ปล่อย ใช่ปล่อยได้ปะปล่อย
ปล่อย
ดูชอบดูหนังอะไรพวกนี้
การอรรถพันธ์มาหนึ่ง
มา
นี่นะ
นี่มีป่ะ
มาถามให้894 บวก 3,500
ไม่ใช่
จริงเหรอ ล้อเล่น การอรรถพันธ์กลัวอะไรมากที่สุด
จิ้งจกครับ
จิ้งมึงไปอยู่ด้วยกันเลยนะ
ใช่กันตัวจิ้งจก
มีอะไรอีกไหมถ้าเกิดนอกจากจิ้งจก
หน้าแหลมๆมากลัวอะไรหน้าแหลมๆ
แล้วกลัวพี่อาร์มไหม
สุนัขจิ้งจอก ไปที่คำถามต่อไปเลยครับ
พี่อาร์มมา
1 2 3
อุ้ยเขาแค้น
ใจเย็นใจเย็น
นี่มีปะ
มี อ่ะไว้อ่าน
แล้วทำไมมันยาวกันนะ
โอ้โหยาวจริง
สมัยเรียนชอบเรียนวิชาอะไรหรือไม่ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด แต่พี่อาร์มไม่ชอบเรียนพละ ไม่ชอบเรียนเลข
เอาอย่างนั้นเลย
จริงเหรอ
ผมชอบอะไรที่เป็นแบบว่ากีฬาหรือว่ากิจกรรมต่างๆพวกวิชาดนตรีวิชาพละอะไรเงี้ยชอบ แต่
ไม่ชอบ
ที่เป็นวิชาการไม่ค่อยชอบ คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบเลย
โอเค